สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ นี่ตอนเมื่อวานนี้สแลมอย่างสวยงามเลยนะคะ วันนี้ยายนวลดึงลงอย่างไม่เป็นท่าเลย ไม่ถึงข้ามคืน เพิ่งทำเมื่อวานนะคะ นี่เพิ่งทำเมื่อวานนะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่ เหลือแต่ซากเลยทีนี้ยายนวลนี่นะคะ ดึงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงเขาไปบอกนะคะ โอ้โห ยายนวลของเราแม่ควานทำหมดไปเป็นลงทุนไปเป็นพันเลย ยายนวลเอ้ย ว่าจะสร้างสแลมให้พออยู่กันแดดบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่มือยังไงมือดันนี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่ นี่นะคะ โอ้โห จับล่วงลงมาเลยนี่หลุม หลุมที่ นี่ โอ้โห ทางนู้นด้วย นี่นะคะ ทำพังไม่เป็นท่าเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ โอ้โหยายนวลเอ้ยดูสแลมนะคะ สีเขียวกระจัดกระจายกันเต็มพื้นเลย นี่นะคะยายนวลนะคะ รอทำหลังคาให้แกแต่ไม่ควานเอาสแลมมาเพื่อจะ ให้แกได้พัก ร้อนนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่นะคะนี่สแลมสแลมที่เหลืออยู่ นี่แหละค่ะสแลมที่เหลืออยู่ นอกนั้นพังหมดเลยนะคะ โอ้โหยายนวลเหลือแต่หลักระโดงระเดงอยู่เลยนี่ นี่นะคะ รอบๆบ้านยายนวลจันทร์นี่นะคะ รอบๆสวนยายนวลนะคะ นี่นะคะแม่ยายนวลจันทร์นะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ อยู่ที่สวนนะคะ อือหือยายนวลพังหมดเลยเมื่อวานนี่สวยงามมากนะคะ อืมเมื่อวานทำได้สวยงามมาก ไม่ถึงข้ามคืนเลยเหลือแต่หลัก เชือกยังอยู่นะคะ เชือกยังอยู่นะคะ ท่านผู้ชม นี่แม่ควานทำหมดไปเป็นพันเลย นี่เป็นพันกว่าเลยนี่เชือกยังอยู่เลย นู่นแม่นวลของเราแม่นวลจะเล่นของนะคะ เอาไว้ใกล้ตัวไม่ได้ ต้องดึง ต้นไม้ต้องอาศัยหลักใหญ่ๆแหละถึงจะอยู่ เพราะแม่เล่นนะคะ แม่นี่ชอบเล่น แม่ยายนวลชอบเล่น ยายนวลชอบเล่นเล่นวันนี้ต้องทำโทษแล้วมั้งวันนี้ อืม ต้องทำโทษยายแล้วมั้งวันนี้ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ อืม แม่ควานก็จะไล่อาหารขายตอนเย็นๆทุกวันนะคะ ให้ยายนวลเพื่อหาคะแนนให้สะสมไว้ให้ยายนวลได้สร้างบ้านอยู่กับเขานะคะ นี่นะคะ แกจะ ดึงนะคะ แกเป็น ชอบดึงอะไรอยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ หักแน่ ยายนวลนะคะ อืม ยายนวลแต่ก่อนแกก็เคยลากไม้มาก่อนนะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ อายุห้าสิบสี่ปีตกงานมาจากอยุธยานะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาช่วยเหลืออาหารขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นี่นะคะ ยายนวลบรรยากาศตอนเช้ารอบๆนะคะ อืมบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศตอนตอนเช้ารอบๆบ้านยายนวลอยู่รอบๆสวนยายนวลนะคะ อือหือยายนวลเอ้ย เล่นเสียพังเลยว่าจะเหลือซีกหนึ่งแล้ว ว่าจะแม่ควานจะมาเอาออกตอนเช้านะคะ ตอนกลางคืนยายนวล ยับเลย ดึงมาฉีกเล่นเลย นี่นะคะ อืม ยายนวล นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูศูนย์คชศึกษาตรงที่เขาสร้างใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาเดินพาไปดู แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูนะคะ ที่ที่ที่อยู่ของสวนเราก็อยู่อยู่ใกล้ๆกับศูนย์คชศึกษานะคะ นี่นะคะแม่ควานจะพาเดินไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทางออกสวนเรานะคะ นี่นะคะจะเป็นทางออกแล้วนะคะ แต่พวกเราชาวช้างตกงานก็ยังอาศัยอยู่ที่วังทะลุเหมือนเดิมนะคะ แม่ควานตอนเย็นๆก็จะมาไลฟ์สดเพื่อขายอาหาร เพื่อจะได้คะแนนสะสมไว้สร้างบ้านให้ยายนวลนะคะ นี่นะคะ ออกมาก็เห็นไหมคะ เป็นกำแพงเลยนะคะ นี่เป็นกำแพงทางโน้นช้าง พวกเขาที่กินเงินเดือนอยู่ในศูนย์คชศึกษานี่นะคะ นี่นะคะ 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 จะเป็นหลังคาใหญ่นะคะ ตรงที่ช้างแสดง ตรงที่ช้างแสดง นี่แม่ควานขอมุดหน่อยเพราะเขาจะกั้นไว้นะคะ แม่ควานขอมุด เขาจะกั้นไว้เพราะช่วงนี้จะเงียบมากนะคะ เพราะเจอโควิดแขกก็ไม่เคยเข้าเลยนะคะ ช่วงนี้จะเงียบพอสมควรนะคะ นี่นะคะ นี่ตรงนี้ที่เขาสร้างใหม่นะคะ อยู่ใกล้กับสวนยายนวลจริงๆ แม่ควานก็เดินมานะคะ นี่ นี่นะคะ ตรงแสดงช้างเดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูช้างนะคะ ไปดูช้าง ทางนี้ก็เป็นที่ตั้งแผงขายของนะคะ แต่ก็เงียบนะคะ ถ้าธรรมดานี่พวกพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมาเปิดร้านตั้งแต่เช้า นี่นะคะ อยู่ใกล้บ้านยายนวลจริงๆ อยู่ใกล้กับสวนยายนวลนะคะ แต่เราก็ต้องเดินผ่านทุกวันเพื่อจะไปร่วมงานช้างตกงานกันที่อยู่วังทะลุนะคะ นี่นะคะคือประตูเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ นี่ประตูเข้า ประตูเข้าที่เขาเก็บบัตรกันนะคะ นี่จะใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูช้างนะคะ ช้างงาที่ยาวและสวยที่สุดนะคะ นี่นี่นะคะ เป็นช้างที่เขาสร้างภาพไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ สร้างได้สวยงามมากนะคะนี่ ช้างที่เขาจำลองไว้ สร้างไว้ให้คนเขามาถ่ายรูป คนเขามาชมนะคะ นี่นะคะ แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี นะคะ แม่ควานถ่ายให้ ท่านดูแล้วนะคะ จะเป็นสถานที่กว้างใหญ่มากนะคะ ที่เขาสร้างใหม่นะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ จะเป็น หอ หอหอคอยนะคะ หอคอยดูเขาเรียกหอคอยดูดาวก็มีนะคะ นี่นี่จะเป็น สถานที่ที่เขาสร้างเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปนะคะ เป็นสถาน เที่ยวที่หนึ่งที่ ที่ที่น่าเที่ยวนะคะ ขี่ช้างก็ได้ นี่นะคะ ทางนู้นก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ นี่นะคะ กว้างใหญ่มากนะคะ ที่สร้างใหม่นะคะ ดูอลังการสวยงามมากนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่เขาสร้างแบบสถานโบราณนะคะ อืม อืมแม่ช้างก็ไม่เคยแม่ควานก็ไม่เคยเข้าไปดูเหมือนกันนะคะ เขาเขียนว่าโลกของช้างนะคะ แม่ควานก็ไม่เคยเข้าไปดูเหมือนกันว่าข้างในจะมี จะมีอะไรหรือเปล่านี่นะคะ นี่นะคะ ศูนย์คชศึกษาที่เขาสร้างใหม่กันนะคะ ที่ย้ายช้างเข้ามาแสดงอยู่ในนี้นะคะ นี่แม่ควานถ่ายให้ดูนะคะ นี่องค์พระพิฆเนศนะคะ นี่กราบไหว้บูชา เทพแห่งความสำเร็จนะคะ องค์พระพิฆเนศ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะเดินพาไปดูใกล้ๆนะคะ ยายนวลวันนี้ก็ให้อดไปก่อนสักนิดหนึ่ง เดี๋ยว แม่ควานปิดคลิปแล้วจะไปฝันหญ้าให้ยายนวลกินนะคะ เพราะสับปะรดที่เราแบ่งกันก็ได้นิดๆหน่อยๆไม่พอหรอกค่ะ นี่นะคะ สาธุองค์พระพิฆเนศเอ้ย เทพแห่งความสำเร็จ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ รอบๆก็จะมีตึกหลายที่มีพักพิงของนักท่องเที่ยว ได้นั่งทานอาหารกันอย่างสะดวกสบาย มีเกยช้างให้ขึ้นด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่แม่ควานจะ พามาดูใกล้ๆนะคะ นี่ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่องแม่พรค่ะ ช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้าให้ความช่วยเหลือยายนวลนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ